เอาตรงๆนะตอนแรกเนี่ยพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้จักเลยแปลว่าถ้าเราหลุดจากวิศวกรรมเครื่องมือและวัสดุ
ก็ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยเทอมแรกมาถึงเลยเกรดฮวบเลยไม่ได้อยากให้โฟกัสเรื่องเงินเป็นหลักนะเราฝึกงานเราไปหาขอความรู้เขาแต่สุดท้ายก็วกกลับมาที่ว่าถ้าได้ก็ดี
อืม อืม ได้ก็ดี <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดี
ไอ้เหี้ยกูต้องพูดด้วย
<laughs> วันนี้เรามากับแขกรับเชิญคือชื่ออะไรบอกเข้าไป
ชื่อทัวร์ครับชื่อพี่ทัวร์
พี่ทัวร์มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์เนาะเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์และทำความรู้จักพี่ทัวร์และก็คณะนี้กันรู้ตัวได้ไงว่าอยากเรียนต่อคณะวิศวะรู้ตัวตอนไหน
เริ่มแรกเนี่ยต้องเท้าความตั้งแต่ตอนม.3 เลยได้มีโอกาสไป Open House ที่จุฬาตอนแรกจุดประสงค์ที่ตั้งใจไปอยากจะไปดูคณะสถาปัตย์ชอบวาดรูปตอนนั้นอยากชอบสถาปัตย์แล้วคราวนี้พอไปดูปุ๊บรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยถูกใจที่ตัวเองชอบเท่าไหร่แล้วก็เลยไปเดินดูไปดูคณะแพทย์แล้วก็วิศวะเนี่ยก็เลยเอ้ยน่าสนใจดีนะมันมีงาน
อืม ชอบวาดรูป อืม
automation มีระบบ robot สาธิตเกี่ยวกับวิศวะต่างๆก็ดูน่าสนใจเราก็เลยปักธงไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เราอยากจะไปนะตัวเนี้ยวิศวะพอเข้าสู่ช่วงม.ปลาย
มปลาย
เข้าไปทำปวชเนื่องจากว่ามีคณะ
อืม
ทางลาดกระบังเนี่ยมาแนะแนวว่ามีโครงการเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์เป็นแบบเตรียมวิศวะไปฟังแล้วก็สนใจด้วยว่าโครงการนี้มันเป็นปวชแล้วก็เรียนแบบวิทย์คณิตด้วยเรียน
อืม
ฟิสิกส์เคมีพวกนี้ด้วยก็เลยน่าจะเป็นจุดที่เราไปทางวิศวะได้ง่ายขึ้น
อืม มันเชื่อมโยงกันอย่างนี้ก็คือว่าม.3 ไปงาน Open House เนาะแล้วก็พบว่าคณะวิศวะน่าสนใจแล้วก็ตอนที่อยู่ม.3
ใช่ ใช่
อ่ะก็มีพี่ๆจากวิศวะลาดกระบังมาแนะแนวที่โรงเรียนเลยซึ่งฐานวิทย์นี่คือสายอาชีพเป็นปวชเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เป็นปวช ทั่วไปเลยในการเรียนแต่สิ่งที่เพิ่มมาก็คือเนื้อหาวิชาสามัญ
อืม เราเรียกว่าเตรียมวิศวะได้ไหม
เตรียมวิศวะได้เอาเป็นลักษณะนั้นเลยเตรียมวิศวะ
มาที่คำถามต่อไปคือเมื่อช่วงมัธยมปลายจริงๆก็คือช่วงปวชแหละที่เข้ามาแล้วเตรียมตัวยังไงที่จะเข้าวิศวะ
โอเค อ่า อ่า พอเรารู้ว่าเราเนี่ยอยากจะเข้าคณะวิศวะแล้วเราก็ต้องมาดูว่าคณะวิศวะสาขาอะไรบ้างที่อยู่ในใจ
อืมเลือกสาขา
เลือกสาขาปักเอาไว้คราวนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเนื้อหาการเรียนการสอนที่เราต้องเตรียมพร้อมเพื่อให้มันตรงกับคณะปลายทางหรือมหาลัยปลายทางเพราะแต่ละมหาลัยเนี่ยก็จะมีกติกาที่มันต่างกันจะต้องใช้วิชานี้หรือว่าเนื้อหาแบบนี้ในการสอบตรงในการสอบโควต้าของพี่เนี่ยใช้
อืม
process ของโควต้าจากเตรียมวิศวะฐานวิทย์พ่วงกับ choice สำรองที่เตรียมไว้คือสอบตรงของมหาลัยซึ่งมหาลัยในตอนนั้นก็คือเป็นพระจอมเกล้าธนบุรีสิ่งที่เตรียมก็คือเตรียมพวกโปรเจกต์เตรียมโครงงานเตรียมผลงานเตรียมที่ไปแข่งเพื่อเตรียมสอบสัมภาษณ์ในระดับโควต้าและ
อ่า อืม
choice ที่2คือเตรียมเนื้อหาวิชาพวกสามัญเคมีฟิสิกส์ชีวะที่จะสอบในระดับการสอบตรงของมหาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี
เตรียมทั้งผลงานแล้วก็เตรียมอ่านหนังสือเผื่อไว้ด้วยทั้งคู่เลยโอเคงั้นไม่ถามไม่ได้แล้วทำไมต้องเป็นพระจอมเกล้าธนบุรี
อ่ะใช่ ใช่ เอาตรงๆนะตอนแรกเนี่ยพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้จักเลย <laughs> ด้วยความที่ชื่อมันแปลกนะคนก็จะเรียกชื่อเล่นว่าบางมดแต่
AKA ว่าบางมด
ถ้าเกิดว่าเป็นพระจอมอื่น
พระจอมพระนครเหนือชื่อย่อว่าไปเรียนพระนครเหนือ
เออ เออ
ลาดกระบังก็จะเรียกลาดกระบังซึ่งมันก็มีลาดกระบังอยู่ในชื่อแต่ไอ้พระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่ามธนบุรีเขาจะเรียกกันบางมด
ลาดกระบัง ใช่ โอเค
มันทำให้งงเหมือนกันว่าตอนแรกมันคือที่ไหนคราวนี้ตอนที่มีโอกาสเรียนที่ฐานวิทย์
อืม อืม
มันก็มีโควต้าพระจอมมาให้ซึ่งมันมีอยู่มหาลัยเดียวที่เป็นคณะวิศวะแล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกเครื่องมือวัสดุ
อ๋อก็คือจริงๆมันก็มี choice แบบ พระจอมอื่นด้วยแหละแต่ว่าเลือกบางมดเพราะว่ามันมีโควต้าสาขาที่เราอยากเรียน
ใช่ เออใช่
แล้วถ้าไม่ติดบางมดล่ะมีคณะอื่นสำรองไหม
ไม่มีเลยเราตั้งใจมากว่าจะไปวิศวะให้ได้วิศวะอันดับแรกที่เราเลือกเลยวิศวะเครื่องมือและวัสดุ ของพระจอมเกล้าธนบุรีรองลงมาแล้วก็อยากได้บางมดอยู่ก็เลือกวิศวกรรมเครื่องกลซึ่งตอนนั้นจริงๆอ่ะมันจริงเราควรจะเลือกตามคะแนนเนาะซึ่งเครื่องกลจริงๆแล้วคะแนนตอนนั้นนะปีนั้นนะคะแนนเครื่องกลสอบสูงกว่าแปลว่าถ้าเราหลุดจากวิศวกรรมเครื่องมือและวัสดุ
อ่า ก็ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลย
เออนี่มันเป็นแบบเหมือนความประมาทเนาะประมาทไม่ได้หาข้อมูลช่วงนั้นอืมสุดท้ายก็เข้าวิศวะไม่ได้แล้วตอนปีหนึ่งอ่ะมึงเจออะไรบ้าง
ประมาทประมาทมากมาก ตอนปีหนึ่งตอนนั้นเข้าไปปี 2012 2012
อย่าดูอายุมาเลย
ไม่ต้องนับ ช่วงนั้นน่ะระบบการแอนตี้โซตัสหรือว่าการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเข้าสังคมของมหาลัยต่างๆมันยังไม่มียังไม่แพร่หลายว่าจริงๆมันไม่ต้องไปเข้าเชียร์เข้าระบบโซตัสต้องมีการว้าสมัยนั้นคือยังมีเยอะกันอยู่ตอนนั้นอ่ะเฉยๆแต่พออยู่ปี2ปี3เรารู้สึกไม่ชอบมากคิดว่าไอ้ระบบโซตัสตอนนั้นอ่ะไม่ค่อยมีประโยชน์แทนที่จะเอาระบบเวลาพวกนั้นอ่ะมาส่งเสริมพัฒนาให้กับน้องๆน่าจะดีกว่าในส่วนของสังคมของเพื่อนแล้วกันเมื่อกี้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของเพื่อนอ่ะดีซึ่งความจริงอ่ะรุ่นพี่ก็มีเหมือนกันบางกลุ่มที่แบบจับกลุ่มติวให้น้องๆเพื่อนๆก็ช่วยกันติวใครเก่งวิชาอะไรอ่ะก็มาสอนอ่ะเราเก่งอะไรแล้วก็แชร์เพื่อนช่วยเหลือกัน
อืม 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 ในด้านวิชาเรียนอะยากไหมคือแบบเข้ามาปรับตัวเจอวิชามหาลัยอย่างเงี้ย
โอ้โหด้วยความที่เราอ่ะมาจากปวชเนาะต่อให้เราเรียนวิชาสามัญก็เหอะแต่สิ่งที่เราสู้เด็กสามัญตรงๆเลยไม่ได้คือเราไม่ได้ไปนั่งเรียนพิเศษตอนสอบเข้ามหาลัยกับคนอื่นเขาทำให้พวกวิชาการเรียนการปรับตัวเราช้ากว่าเขาเทอมแรกมาถึงเลยเกรดฮวบเลยแล้วก็เครียดเหมือนกันว่าเฮ้ยจะรอดไหมวะแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเรามาดูจริงจริงๆมันไม่ใช่มีแค่เราเว้ยเราจบปวชก็จริงแต่มันไม่ใช่มีแค่เราไอเด็กสามัญปกติ
อืม อืม ก็ตายเหมือนกัน
มันก็แย่เหมือนกัน เออความจริงซึ่งความจริงแล้วจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกิดจากว่ามปลายหรือปวชที่เราเรียนแต่มันเกิดจากวินัยเกิดจากความรู้พื้นฐานพอผ่านพ้นปีหนึ่งไปอ่ะเราก็เริ่มจูนเริ่มปรับตัวได้ก็ทำให้สามารถที่จะเรียนได้ดีขึ้นเนาะแล้วก็ค่อยๆไต่
อืม
สุดท้ายสำคัญเลยคือวินัยเนี่ยทำการบ้านเยอะอ่านหนังสือให้ถูกอย่าหลงระเริงมากเกินอืม
อย่าเข้ามาแล้วเที่ยวอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
อ่ะปีหนึ่งจบไปละปีสองกับปีสามอันเนี้ยเรียนยากไหมวิศวะปีสองปีสาม
ของบางมดเนี่ยเป็นลักษณะเลือกภาควิชาตั้งแต่ปีหนึ่งแต่บางมหาลัยก็จะเพิ่งมาเลือกตอนปีสองปีสามใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
เออดังนั้นถ้าเกิดว่าจะตอบว่าของปีหนึ่งของบางมดของที่อื่นอาจจะเทียบเคียงกันโดยตรงไม่ได้ 100%แต่ว่าพูดถึงบางมดแล้วกันปีสองปีสามเนี่ยพอเราปรับตัวได้ดีขึ้นสิ่งที่มันจะยากมากขึ้นก็จะเป็นในเรื่องของวิชาเฉพาะแล้วก็จะเรียนเฉพาะทางมากขึ้นเรียนวิชาที่เกี่ยวกับสาขาเราเรียนมากขึ้น
อืมอืม อืม อืม
สิ่งที่ยากก็คือเรื่องของเรา manage เวลาดีไหม manage งานตัวเองดีไหมบางทีเราคิดว่าวิชานี้เราได้เคยเจอเหมือนกันวิชานี้มันง่ายเราชอบอยู่แล้วทำได้แต่พอเราสอบจริงเราคิดว่าได้อะแต่พอคะแนนออกมามันไม่ได้
สู้เพื่อนอีกคนนึงที่ความรู้ตอนเรียนตอนอะไรพวกนี้กลางๆนะแต่ว่าพอเวลาสอบเขาตั้งใจเขาเตรียมเนื้อหามาดีกลับกลายว่าเขาได้คะแนนดีกว่า
เราประมาทดังนั้นสุดท้ายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐาน 100%มันขึ้นอยู่กับว่าวินัยของเราและการเตรียมตัวการ manage งานของเราการ manage เวลาสุดท้ายก็ต้องมีเวลาให้กับเพื่อนเนาะให้กับเพื่อนให้กับสังคม มีให้กับสาวมีอะไรพวกนี้เราก็ต้อง manage ให้ดี
อยู่ที่บริหารเวลาแหละสรุปแล้วคือปีสองปีสามเรียน
อืม ใช่ วินัยแล้วก็วินัย
เรียนยากไหมมันก็ต้องตอบว่ายากเลยเนาะ
จะบอกว่าวิศวะยากอยู่ไหมมันยาก
เออ
ทุกคณะแหละ
จะไม่ค่อยมีใครมานั่งว่าปีสองปีสามพี่เรียนง่ายมากมันก็ไม่มีเนาะ
เออใช่
อืมอย่างที่รู้ว่าวิศวะมันจะมีฝึกงานเนาะพอจบปีสามแล้วมึงฝึกงานที่ไหน
ฝึกที่โรงทำซิงค์สแตนเลสอยู่แถวสมุทรปราการของภาควิชาวิศวกรรมเครื่องมือและวัสดุมีการฝึกงานแบบสหกิจศึกษามีการฝึกแบบ4
จริง อืม
เดือน
4 เดือน
แล้วก็ไม่ใช่ฝึก2 เดือนแล้วก็จบหรือ4 เดือนแล้วจบแต่เป็นการฝึกแล้วเอาความรู้เอาโน้ตฮาวที่ได้จากการฝึกงานเนี่ยไปต่อยอดทำเป็นโปรเจกต์วิทยานิพนธ์เนาะในการจบเราต้องเตรียมเนื้อหาเตรียมที่จะเอาไปทำโปรเจกต์เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราฝึกงานแล้วดังนั้นก็เลยเราต้องฟอร์มทีมตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ้ยของภาควิชาเนี้ยเขาให้ทีมได้3 คน
ก็มีเราก็เพื่อนอีกสองคนดังนั้นเราสามคนเนี่ยจะพยายามไปให้
ที่เดียวกันให้ได้
ที่เดียวกันเพื่อเวลาทำโปรเจกต์มันจะได้ง่าย
แค่นี้ต่อมาเราก็เป็น choice รองแล้วในการเลือกที่มันเดินทางสะดวกไม่ต้องไปเสียค่าเช่าถ้าไม่เสียก็ไม่มีคอร์สส่วนนี้อาจเสียค่ารถต่อให้เสียก็เสียน้อยอีก
อ่า อ่า
choice หนึ่งก็คือเรื่องเงินถามว่าจริงๆอ่ะไม่ได้อยากให้โฟกัสเรื่องเงินเป็นหลักนะเราฝึกงานเราไปหาขอความรู้เขาแต่ถามว่าถ้ามีว่ามันดีไหมมันก็ดีมันเป็นตัวเลือกหนึ่งบางทีอ่ะเราอยู่ไกลเนาะเราไม่ได้อยู่ประจำเราต้องอยู่หอพักบางทีมันก็ต้องมีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องถ้าเกิดว่าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายก็วกกลับมาที่ว่าถ้าได้ก็ดี
อืม อืม ได้ก็ดี <laughs> เพิ่มเติมอีกนิดนึงคือสหกิจศึกษาหน้าน้องแบบบางคนอาจจะงงเนาะว่าสหกิจศึกษามันต่างจากทั่วไปยังไงอ่ะ
สหกิจศึกษาเนี่ยจุดประสงค์เขาคือต้องการเน้นที่จะให้ตัวนักศึกษาเนี่ยเข้าไปทำงานในองค์กรในอุตสาหกรรมในบริษัทยาวนานมากขึ้นบางที2 เดือนอ่ะก็พูดตรงๆเลย2 เดือนอ่ะถ้าเราเข้าไปอ่ะเราไม่ค่อยได้เลยหรอกเราเข้าไป2 เดือนเดือนแรกก็ฝึกเนี้ยแล้วก็ไปเตรียมเอกสารเตรียมฝึกเริ่มได้ทำงานจับงานจริงคือเดือนที่2พอเดือนที่2หมด
หมดกับ
ออกแล้วการทำงานจริงๆอ่ะมันน้อยแต่พอ 4 เดือนเรายังมีเวลาเดือน3เดือน4ในการฝึกงานการเตรียมงานและช่วงเวลา3
อืม อืม
เดือนที่เราทำงานนั้นอ่ะยังจะเป็นช่วงที่เราสามารถเก็บข้อมูลเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปทำต่อยอดเป็นโปรเจกต์ได้นั่นแหละคือจุดประสงค์เขาต้องการคือเอาความรู้ที่เราได้จากการฝึกงานไปต่อยอดไปพัฒนาไปแก้ไขเพื่อใช้ในการเป็นโปรเจกต์จบได้
ข้อดีก็เยอะเลยเนาะสหกิจส่วนตัวแนะนำถ้าแบบเป็นวิศวะนี่คือฝึกสหกิจก็น่าจะเหมาะเนาะเพราะว่ามันเหมือนมันได้อะไรเยอะกว่า
พอดีเยอะกว่า เออฝึก แนะนำอย่างนั้นแต่ข้อเสียก็มีนะด้วยความที่ว่าเราเรียน4 ปีเราจะมีอยู่8 เทอมสหกิจกินเวลาไปแล้ว1เทอมปี4เทอม1จะหายไป1เทอมภาควิชาอื่นเรียนกัน8เทอมเราจะเหลือแค่7
อืม อ๋อเออใช่อืมอืม
ดังนั้นไอเนื้อหาวิชาที่ต้องอยู่ในปี4เทอม1ของเราเนี่ยจะต้องถูกเฉลี่ยไปให้กับเทอม1เทอม2เทอม3เทอม4เทอม5เทอม6เทอม8
แต่ละเทอมจะเรียนเยอะกว่าชาวบ้านเขาเพื่อที่จะเอาเวลาตรงเนี้ยไปฝึกงาน
ใช่ ถูกต้อง
ก็จะเหนื่อยถือว่าเหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าแล้วตอนเนี้ยทำงานอะไรอยู่เอาปัจจุบันเลย
เลยกว่า ตอนนี้ปัจจุบันเราที่ปัจจุบันนะตอนนี้ปัจจุบันทำงานที่บริษัทสยามมิชลินทำในตำแหน่งของ
เออ
Product Technical Development ในศัพท์วิศวะที่เรียก R&D
อืม
Research and Development
development อืม
แปลเป็นไทยก็คือการวิจัยพัฒนาการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์หลักๆก็คือเรารับโมเดลเนาะรับโมเดลจากที่อื่นมาจากต่างประเทศจากบริษัทแม่มาอย่างเงี้ย
อืม
เอามา adapt มาปรับปรุงเพื่อที่จะให้สามารถผลิตได้ใน plant ของประเทศไทยแล้วพอเป็นโมเดลแล้วก็มี defect ตรงไหนหรือเปล่ามีจุดบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าแก้ไขตามนั้นไป ก็ประมาณนี้
เงินดีนะเงินดีนะ
เริ่มต้นก็โอเคนะแต่ว่าพอทำถึงระดับหนึ่งก็สุดท้ายก็อยู่ที่ performance ถ้าเกิดเราไม่พัฒนาตัวเองไม่เพิ่ม performance ตัวเองมันก็จะอยู่ที่เดิมแหละทุกที่แหละ
อืม <laughs> น้องหลายคนจะเข้าใจว่าแบบวิศวะเงินเยอะตัง
โอ้โห
เยอะเงินดีอะไรเงี้ย
เงินดีคำว่าเงินดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
เออใช่
range ของวิศวะเราก็รู้แนวน้องๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่า range ของวิศวะตั้งแต่ 15,000 แต่ถ้าเกิดเป็นมหาลัยที่แบบตาม ranking เนาะพูดถึงตาม ranking อะตาม ranking บนๆหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ
อ่าอ่าอ่า อืม
18,000 20,000 ไปจนถึง
อืม
3-4 หมื่นแล้วแต่ถามว่ามันมากไหมก็ถือว่ามันคือถือว่าดีกว่าในสาขาอื่นๆในคณะอื่นๆแต่พอถึงในระยะเวลาหนึ่งมันก็สุดท้ายก็แล้วแต่
อืม อืม
performance ของแต่ละคนแล้วว่าความสามารถแต่ละคนจะพัฒนาต่อไปได้นานแค่ไหนซึ่งหลายๆคนพูดตรงๆเลยว่าค่าเฉลี่ยของวิศวะจบใหม่เนี่ยไม่ใช่
อืม
30,000 40,000
<laughs> ใช่
เหมือนบางเพจที่ทำ
ใช่เหมือนเพจที่ทำเพจไหนนะ
ซึ่งความจริงแล้วมันแค่เด็กป.ตรีเนี่ยป.ตรีจบไปก็ประมาณ 18,000 20,000
อืมใช่
เอาโดยค่าเฉลี่ยเนาะ 25,000 ประมาณเนี้ยประมาณนี้
เออก็อยู่ประมาณเนี้ยเนาะโดยรวมแล้วเมื่อคิดว่าปัจจุบันเนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องมือยังน่าเรียนอยู่ไหมเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ให้เท่าไหร่
อืม
ให้7เต็ม10จริงๆอยากให้8นะเพราะว่าในอุตสาหกรรมเราก็ยังต้องใช้กับความรู้ในด้านของ production ในสายการผลิตใช้อยู่เยอะมากแต่ว่าหัก3คะแนนจากอะไรเรื่องของการ
อืม
disrupt จากเทคโนโลยี
การถูกแทรกแซงการถูกเข้ามาแทนที่
อืม อืม
ของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น AI ไม่ว่าจะเป็น automation robot ต่างๆ
อืม
ดังนั้นเนี่ย routine ของการทำประจำไม่ว่าจะเป็นพวกการนั่งดูการอ่านข้อมูลการวิเคราะห์เบื้องต้นมันจะถูกแทนที่ด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยหุ่นยนต์ด้วยระบบแล้วก็ต้องขอพูดรวมๆด้วยกลุ่มวิศวกรรมเครื่องมือวัสดุ
โดยหุ่นยนต์ อืม
กลุ่มวิศวกรรมอุตสาหการกลุ่มวิศวกรรมเครื่องกล
อืม อืม
ถูกแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าเราจะยืนอยู่ในตำแหน่งไหนตำแหน่งที่สูงกว่า AI จะทำได้ในสายของการวิเคราะห์ analysis พวกนี้
อืม
เรายังอยู่ได้งั้นก็เลยหักออกไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดถึงว่าเทียบกับเครื่องกลถ้าเป็นเครื่องกลตอบจะให้8 8กับ7คะแนนต่าง1คะแนนนั้นมาจากไหน1คะแนนมาจากการเปิดกว้างของการหางานเครื่องกลเปิดกว้างกว่ามันมีคลิปเครื่องกลไปยัง
มีแล้ว
มีไปแล้วไปตามดูเครื่องกลทำอะไรบ้างมันไปตามดูของวิศวกรรมเครื่องมือและวัสดุเนี่ยมันจะเจาะลึกกว่าไปที่ด้านของการผลิตการในสาย
เออไปดูได้ <laughs> อืม อืม
production
ไม่ว่าจะเป็นพวกโลหะเซรามิก rubber ยางพลาสติกมันจะเจาะลึกกว่า
อืม
โดยเฉพาะทำให้โดนหักไป1คะแนน
อืมแล้วอีก7คะแนนนะอีกเจ็ดคะแนน
อีก7 คะแนนในประเทศไทยเนาะตอนนี้ปี 2021 การลงทุนในประเทศไทยจากอุตสาหกรรมต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นจีนพวกนี้จะถูกลดลงมา
ย้ายไปอยู่ที่เวียดนามอินโดนีเซีย
อืม
การเติบโตของไปทางเวียดนามเนี่ยเพิ่มขึ้น 6% ของไทยอ่ะหายไป
อ่า
5% ได้มั้งหายไปเยอะ
อ่า
ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าอุตสาหกรรมในประเทศเราเติบโตช้ากว่าเดิมเยอะมากแต่ต่อให้เติบโตช้ามันจะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมกลุ่มoperation
อ่า
กลุ่มแรงงานแต่ในส่วนของวิศวะก็ยังพอยังอยู่ได้ยังพออยู่ได้
ยังไม่กระทบมาก
ใช่
แต่ว่างานที่เราทำต้องเป็นในส่วนของการวิเคราะห์ทำข้อมูลการใช้ตรรกะพวกนี้อยู่ได้แน่นอน
ทำให้งานอุตสาหกรรมเฉพาะทางในส่วนของการผลิตวิศวกรรมเครื่องมือและวัสดุก็ยังอยู่รอดได้ในสายงานนี้
ก็ยังน่าเรียนอยู่เพราะว่าเจ็ดเจ็ดก็ยังเป็นคะแนนที่อยู่ในเกณฑ์น่าเรียนเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
คือแบบไม่ได้น้อย
อะอย่างพูดง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆนะกลุ่มยานยนต์เนี่ยชัดๆเลยรถไฟฟ้าบ้านเราโดนโจมตีหนักมาก
อืม ใช่
ชิ้นส่วนยานยนต์รถสันดาปอย่างเงี้ย
อืม
ถูกหายไปแล้วชิ้นส่วนการผลิตหายไปใครที่ทำเกี่ยวกับพวกรถยนต์พวกเครื่องสันดาปเครื่องกลก็โดนแทรกแซงโดนแทนที่ด้วยระบบรถไฟฟ้า
แต่ถ้าเกิดใครกลุ่มไห ที่ทำเกี่ยวกับพวกตัว body โครงสร้างรถยนต์ล้อเฟอร์นิเจอร์ built-in ภายในรถ
อืม
ตัวเครื่องรถไฟฟ้าตัว โครงอยู่ได้อยู่ยาวๆเลย
เออมันก็ยัง
ไม่กระทบเลย
กระทบแหละแต่กระทบไม่หมดเออกระทบนิดนึง
แต่น้อยน้อยโอเคน้อย น้อยลง ถ้าเกิดว่าตราบใดที่ยังไม่มีการพัฒนาหรือว่าการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเศรษฐกิจในการมาลงทุนของต่างชาติของรัฐบาลนะ
อืมอืม
อันนี้ไม่ว่าอุตสาหกรรมไหนคณะไหนน่าจะแย่
อืม
ไปหมดเหมือนกัน
อ่ะมาถึงคำถามสุดท้ายละถ้าให้แนะนำน้องๆที่อยากเรียนต่อคณะเดียวกับมึงอะคณะวิศวกรรมศาสตร์อะที่บางมดอะเหมือนกันจะแนะนำว่าอะไร
อันดับแรกเลยรีบค้นหาตัวเองให้เจออย่างพี่เนี่ยค้นหาตัวเองพยายามค้นหาตั้งแต่ม .3 แล้ว
เออตั้งแต่มสาม
การที่เรารู้ตัวเองเร็วมันทำให้ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาเตรียมตัว
ใน การโฟกัสไม่ต้องโอ้โหเราต้องอ่านทุกวิชาเลยดูให้หมดถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วอ่ะแล้วก็โฟกัสได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือพอเรารู้เร็วเราโฟกัสเร็ว
อืม
ต่อมาเราควรมีวินัยตัวเองอย่าไปตามเทรนด์เพื่อนมากเกินไปเราโฟกัสตามข่าวอ่านข่าวอ่านข้อมูลหาข้อมูลใหม่ๆเพื่อให้รู้ว่าให้เราเกาะติดว่าตอนนี้เทคโนโลยีตอนนี้ไปถึงไหนรถไฟฟ้าการผลิตจาก
อืม
A ตอนนี้เขาพัฒนาไปเป็นแบบ B
บีด้วย
เป็น 4.0 เป็น
อ่า
5.0 หรือเปล่า
เออ
ก็อันนี้เราต้อง follow ตามไปด้วยเพื่อให้ตามทัน
ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ทัวร์นะครับแล้วก็พี่ทัวร์ตอนนี้นอกจากเป็นวิศวกรยังเป็นช่างภาพ
ครับ ดีมากครับ ถ้าเกิดน้องคนไหนที่หรือรุ่นพี่คนไหนที่อยากจะ
<laughs> เออ
ถ่ายรูปรับปริญญานะครับหรือว่ามองไว้ในอนาคต
อืมติดตามเพจนี้ได้เลย
ติดตามตามนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนที่จะแต่งงานนะครับหรือว่ามีพี่ๆที่จะแต่งงานคนจะแต่งงานฝากแนะนำช่างภาพ
เออ อืม เพจนี้เลย
เพจนี้ด้วยนะครับ
และ
อีกอันนึงคือพี่เป็นนักแสดงมายากลด้วยนะถ้าเกิดว่า
อืม
น้องๆคนไหนเนี่ยที่อยากจัดอีเวนต์
หรือบริษัทคุณพ่อคุณแม่อยากจัดอีเวนต์บริษัทมีงานแสดงโชว์มายากลเป็น stage magic นะครับ
ติดต่อได้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ
ตามนี้เลยครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์ Subscribe
Subscribe ติดตามหรือว่ามีคำถามอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาไล่ตอบเนาะ
กดกระดิ่งไปกดตามจะได้อัปเดตข่าวสารแต่ละคณะแต่ละการอัปเดตของวงการการศึกษา
เออกดกระดิ่งตามด้วย ใช่
กดกระดิ่งไปกิ๊ง
เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย